อนาคตของอุสมานเดมเบเล่ตอนนี้ก็ได้บทสรุปแล้วเมื่อทางบาร์เซโลนาออกมา confirm แล้วว่านักเตะจะไม่ต่อสัญญาใหม่หลังจากมีปัญหามากมายเรื่องข้อตกลงและเงื่อนไขการเจรจาเล่นทำเอาสโมสรถึงกับผลักไสไล่ส่งอย่างที่รู้กันว่าบาร์เซโลนาเป็นคนแจ้งกับตัวอุสมานเดมเบเล่เองว่าให้เชิญเก็บกระเป๋าเตรียมตัวย้ายทีมได้เราจะมาดูกันนะครับว่ามันมีโอกาสเกิดขึ้นกับสโมสรแห่งไหนบ้างติดตามได้ในขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเลี้ยวมาเล่าในคลิปนี้ครับ เริ่มที่สโมสรแรกลิเวอร์พูลดีไหมคือจะบอกว่าในอดีตที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็จัดว่าเป็นหนึ่งในทีมที่มีข่าวพัวพันกับเดมเบเล่อยู่บ่อยๆนะครับและพวกนักเตะที่ประสบการณ์บนเวทีบุนเดสลีกาก็ค่อนข้างเป็นที่โปรดปรานของเจอร์เกนคล็อปอยู่แล้วเพราะวันนี้คือเวทีที่ขึ้นชื่อในเรื่องของการ pressing และการสวนกลับซึ่งนั่นคือสไตล์ที่เป็นอยู่ของลิเวอร์พูลในปัจจุบันวันนี้แน่นอนว่าการแย่งตำแหน่งปีกขวาจากซาร่าที่ได้ชื่อเป็นผู้เล่นเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลคงเป็นไปยากสำหรับเดมเบเล่แต่ด้วยเรื่องของอนาคตที่ไม่แน่นอนของกัปตันทีมชาติอียิปต์กับสัญญาปัจจุบันที่จะสิ้นสุดลงในช่วงปีหน้าแถมการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ก็ยังไม่มีความคืบหน้าแต่ถ้าว่าเกิดลิเวอร์พูลคิดจะมองหาตัวตายตัวแทนสักคนเดมเบเล่เองก็ถือว่ามีคุณสมบัติที่เหมาะเหม็งอยู่เหมือนกันนะครับจริงอยู่ที่เจอเกนคล็อปมาดีแผนเสริมทัพช่วงตลาดปีใหม่นี้ถึงแม้จะไม่มีซาร่ากับมาเน่ที่ติดภารกิจไปรับใช้ชาติแต่ทว่าเฮียแกก็ไม่ปิดโอกาสซะทีเดียวถ้าหากว่าเจอนักเตะที่ใช่ในราคาที่ชอบบางทีเราอาจจะได้เห็นแข้งใหม่ป้ายแดงของลิเวอร์พูลก็เป็นได้ยิ่งใจของบาซ่าอยากโละเดมเบเล่ทิ้งไวๆบางทีหงแดงอาจจะได้ตัวมาในราคาที่ไม่แพงมากเท่าไหร่นักกันนะครับ สถานีที่สองปารีสแซงต์แชร์แมงดีหรือเปล่า จากนักเตะที่เป็นตัวตายตัวแทนของเนย์ม่าร์ตอนย้ายมาปารีสนะครับด้วยค่าตัวเป็นสถิติโลกที่สองร้อยยี่สิบสองล้านยูโรบางทีในเร็วๆนี้อุสมานเดมเบเล่อาจย้ายไปมาผนึกกำลังด้วยกันก็เป็นได้เพราะปารีสก็ถือเป็นอีกหนึ่งทีมยักษ์ใหญ่ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับเดมเบเล่ในภาคหลังแถมสภาพตอนนี้นะครับปารีสแซงต์แชร์แมงดูเป็นทีมที่อุดมสมบูรณ์กว่าบาซ่าอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินผลงานการลุ้นความสำเร็จตลอดจนการได้ร่วมงานกับนักเตะชื่อดังมากมายจริงอยู่ที่ปารีสมีผู้เล่นระดับซูเปอร์สตาร์ในแผงแนวรุกอยู่หลายคนแต่จากการที่เอ็มบัปเป้อนาคตยังเอาแน่เอานอนไม่ได้จะต่อสัญญาฉบับใหม่หรือเปล่าก็ไม่รู้จะย้ายไปทำตามความฝันที่เรอัลมาดริดหรือไม่ก็ไม่รู้ส่วนลีโอเนล Messi ถึงจะได้ชื่อว่าเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกแต่อายุก็ปาเข้าไปสามสิบสี่ขวบแล้วแถมยังเล่นได้ไม่ค่อยออกไม่รู้ว่าพี่แกจะอยู่กับปารีสได้อีกนานแค่ไหนเช่นเดียวกับอังเคลดีมาเรียก็อายุปาเข้าไปสามสิบสามปีแล้วครับไม่รู้ว่าจะรักษามาตรฐานและมีผลงานแบบนี้จนถึงเมื่อไหร่ดังนั้นการหาแนวรุกตัวใหม่ที่มีความจัดจ้านได้รับคำชื่นชมในเรื่องศักยภาพฝีเท้าและใช้งานได้ระยะยาวแบบเดมเบเล่อาจจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับปารีสนะครับคือมึงมาแล้วอย่าบาดเจ็บรุนแรงแบบที่บาซ่าก็พอ สถานีที่สามบาเยิร์นมิวนิกสมมุติว่าถ้าเขาจะไปบาเยิร์นมิวนิกนะครับจริงอยู่ว่าการแย่งตำแหน่งตัวจริงตำแหน่งปีกอาจจะเป็นเรื่องที่ยากเพราะว่าตอนนี้เสือใต้มีผู้เล่นคุณภาพคับแก้วอยู่หลายคนไม่ว่าจะเป็นแซดนาบรีเลรอยซาเน่คิงสลีย์โกมองเราไปถึงดาวรุ่งอย่างจามามูเซล่าที่ก้าวขึ้นมามีบทบาทกับทีมแบบเต็มๆในปีนี้อย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากอ้างอิงถึงเรื่องสถิติอุสมานเดมเบเล่ มีค่าเฉลี่ยการสร้างสรรค์โอกาส สองจุดสี่ ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที นับว่ามีความสูสีกับซาเน่ที่เป็นผู้เล่นสถิติดีสุดของทีมณตอนนี้ ส่วนเรื่องความพยายามและโอกาสการพาบอลเลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้นะครับ เดมเบเล่มีสถิติอยู่ที่ หกจุดเจ็ด ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที อาจจะเป็นรองมูซิล่าที่ทำได้ เจ็ดจุดแปด ครั้ง แต่ก็ยังถือว่าสถิติของเดมเบเล่เหนือกว่าคนอื่นๆที่เหลืออยู่ดี แต่สิ่งที่เดมเบเล่โดดเด่นกว่าใครเพื่อนเลยนั่นคือโอกาสการเปิดครอสบอลจากด้านข้างในจังหวะ open play ซึ่งมีสถิติอยู่ที่ หกจุดเจ็ด ครั้งต่อ เก้าสิบ นาทีในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นับเป็นตัวเลขที่เหนือกว่าผู้เล่นที่ดีสุดของบาเยิร์นนั่นคือโกมองที่ สี่จุดเจ็ด ครั้งต่อ เก้าสิบ นาที สถานีต่อมายูเวนตุสล่ะดีหรือเปล่า ยูเวนตุสถือเป็นอีกสโมสรชั้นนำที่สามารถมอบชีวิตใหม่ให้กับเดมเบเล่ได้แน่ ถึงแม้การลุ้นแชมป์กัลโช่เซเรียอาอาจจะเป็นไปได้ยาก แต่ก็ยังอยู่ในเส้นทางที่ดีต่อการล่าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกตลอดจนแชมป์โกปาอิตาเลียสมัยที่ สิบห้า บนหน้าบริษัทสโมสร และถ้าเกิดมองในภาพรวมทุกสิ่งที่ตูรินดูนะครับผมน่าจะแฮปปี้มีความสุขกับที่บาซ่าเยอะมากเลยยูเว่เป็นอีกหนึ่งสโมสรที่มีข่าวพัวพันกับเดมเบเล่ซึ่งถ้าหากดีลนี้เกิดขึ้นจริงๆในเร็วๆนี้นะครับก็จัดว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะว่าอเลกรีกำลังกระสันมากๆในเรื่องของการยกระดับทีมเพื่อกลับไปทวงความยิ่งใหญ่อีกครั้งและที่สำคัญนะครับคือการเสียตัวเก่งอย่างเคียซ่าที่เจ็บหนักเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดพักยาวสิบเดือนดังนั้นมันก็ดูเหมาะเหม็งมากๆเลยครับที่ตอนนี้อุสมานเดมเบเล่จะย้ายมาเป็นตัวตายและตัวแทนเป็นกำลังเสริมที่อาลีอันสเตเดียม สถานที่สุดท้ายนิวคาสเซิลละกัน ในบรรดาสโมสรทั้งหมดที่พูดมานะครับนิวคาสเซิลเป็นทีมที่ไม่เข้าพวกเพราะว่านี่ไม่ใช่ทีมใหญ่แต่ในอนาคตข้างหน้าก็ไม่แน่เหมือนกันละโว้ยเพราะว่าตอนนี้พวกเขากำลังมีกำลังทรัพย์จำนวนที่มหาศาลสามารถเสริมนักเตะทั่วโลกได้ตามใจชอบนั่นคือกลุ่มทุนมหาเศรษฐีจากซาอุมาเทคโอเวอร์และตอนนี้นะครับพี่แกได้แข่งใหม่มาแล้วสองรายนั่นคือคีแรนทิปเปียกับคริสวูดมันอาจจะฟังดูตลกนะครับที่นักเตะอย่างเดมเบเล่ยอมย้ายออกจากทีมใหญ่ๆที่ได้ลุ้นความสำเร็จบนเวทียุโรปอย่างบาซ่ามาอยู่กับทีมที่ต้องดิ้นรนหนีตายอย่างนิวคาสเซิลแต่ทว่าเรื่องของความท้าทายก็จัดว่าเป็นสิ่งที่คู่ควรกับนักฟุตบอลซึ่งสำหรับแฟนๆทูนอาร์มี่เองนะครับน่าจะกำลังคาดหวังให้สโมสรเซ็นสัญญากับนักเตะแบบอุสมานเดมเบเล่เข้ามาเยอะๆซึ่งแน่นอนล่ะครับว่าการมาของพี่แกถ้าหากเกิดขึ้นจริงก็น่าจะได้กลายเป็นนักเตะดีสุดของทีมและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟาวเอื้อมนิ้วยาวมากดไลค์ให้เราด้วยนะ